ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ ได้ ต้นม่วงเจริญมานะครับหนึ่งต้นนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ทรุดโทรมมานะครับ ก็ไม่รู้ว่า ข้างใน มีอะไรบ้าง นะครับ ผมเห็น เป็น ใบเสียข้างบนไม่รู้จะเกิดจากอะไร นะครับผมได้ไปซื้อมานะครับที่ร้าน ก็จะทำการ ตัดแต่งแล้วก็จะเปลี่ยนดิน นะครับต้นนี้ โครงสร้างที่เขาให้มาก็จะมี กิ่งออกมาลักษณะนี้ครับ นะครับ มีกิ่งซ้ายขวา แต่กิ่งล่างเป็นกิ่งเล็กครับ กิ่งเล็ก ก็ถ้าจะเอาเป็นตามหลักการจริงๆก็ กิ่งนี้ก็ไม่ได้ครับ แต่ว่าผมจะเอาไว้ก่อน นะครับ ส่วนกิ่งนี้ทดนะครับ ทดแล้วก็จะลองชำดู นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมจะ ทำการตัด นะครับ ส่วนที่ ไม่ต้องการออกก่อนนะครับ ก็ กิ่งแรกครับ เป็นกิ่งใหญ่พอสมควร นะครับ จะช่วงนี้จะ ยาวนะครับยาว เดี๋ยวผม ตัดแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ดีกว่าครับ ทดนะเพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่ นี่ครับ กิ่งนี้ก็ ชำครับ ก็ถัดมานะครับจะเป็น ลำต้นครับ ลำต้น ผมก็จะทดเหมือนกันครับ มีตาอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้ สองตานี้ครับ นี่ครับ ทดเลยครับ นี่ครับ มีกิ่งอยู่แต่ว่ากิ่งนี้ทิ้งไปแล้วครับ กิ่งนี้ก็ ทิ้งไป เดี๋ยวอาจจะแตกใหม่มาครับ ก็จะเหลือ ประมาณนี้ครับ ต้นเล็กๆ กิ่งนี้เขาลวดครับ ก็ ตัดพุ่มนิดนึงเราเลี้ยงเขาเขาก็จะโตขึ้นครับ ครับถัดมาครับ เดี๋ยวกิ่งพวกนี้ครับ จะทำการ ชำ ครับสำหรับกิ่งที่เตรียมชำครับก็เตรียมกิ่งครับ กิ่งที่ตัดออกเมื่อกี้ครับ ผมได้มาทั้งหมด4กิ่งครับมานี่ ก็ อันแรกก็จะเป็น B1 ครับ นิดนึงครับ เป็นแทงน้ำเปล่า ครับ แช่ไว้ก่อนครับ พอดีเราทำต้นนั้นเสร็จนะครับก็จะ เอาลงชำได้เลยครับ อันนี้เอาไว้ก่อนครับ ก็ต่อมามาดูรากครับรื้อรากครับ ก็ค่อนข้างจะ เยอะครับรากเขา ไม่รู้ว่าต้นนี้ได้จากการชำหรือการตอนนะครับ ก็เขาชำมาในแกบดำครับแกบดำล้วนนะครับ เป็น <coughs> แกบดำล้วน เดี๋ยวสางรากออกครับ จะได้รู้ว่าโครงสร้างรากเขาเป็นยังไง นะครับเท่าที่ดูก็สวยดีอยู่นะครับ รากเยอะครับ รากส่วนเกินก็ตัดออกได้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูรากอีกทีหนึ่งครับ ก็ ดูดีอยู่ครับราก ผมจะไม่ล้างนะครับ ผมจะไม่ล้างแล้วก็เดี๋ยว ผมคัดรากก่อนครับเพราะว่าเยอะเยอะครับ ครับก็ขั้นตอนเตรียมรากก็เสร็จแล้วครับ รากธรรมชาติ นะครับก็สวยอยู่ ก็เอาเลยครับ ต่อไปครับเตรียมดินครับ <coughs> ดินก็มี ขุยมะพร้าวครับ มีมูล ครับปุ๋ยคอกครับ แล้วก็จะใส่ เป็น พีทมอสครับ สามอย่างนะครับ รวมกัน ครับดินปลูกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการลงกระถางนะครับ ผมจะรองพื้นด้วย ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวที่เป็นใยนะครับ ที่เป็นใย นะครับรากแผ่ดีนะครับ การ กบลงไปครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงครับ ก็มือใหม่ครับทำ ไม่ได้เร็วมาก ครับผมเดี๋ยว กบไว้แค่นี้ก่อนครับ ครับได้ทรง น่าจะได้ฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งหน้าไม้ ครับ เดี๋ยวขอน้ำราดนิดนึงครับ เร่งรากในตัวครับ แล้วก็เอาไว้ในร่มสัก1 อาทิตย์นะครับ พอมี แตกๆใบแล้วค่อยเอา ออกแดดครับ ก็เสร็จไปครับในส่วนของ ต้นหลักต้นแม่นะครับ ส่วน เจ้าที่แช่น้ำยาอยู่ก็ได้เวลาก็ เอาลงเลยแล้วกันครับ ผมจะใช้กระถาง แบนครับ ก็นี้ ปูพื้นเหมือนเดิมครับ ก็จะใช้พีทมอส พีทมอสอย่างเดียวนะครับ จะชำในพีทมอส 100% ลองดูครับ เพราะว่าผมชำต้น บ๊วยน้ำติดอยู่นะครับ ก็ปักเลยครับ ปักรวมเลยนะครับ ผมจะปักรวม เดี๋ยวค่อยเขามีรากแล้วค่อยจะแยกครับ ก็ปักทิ้งๆไว้ครับ รอดก็ไปต่อครับ ไม่รอดก็ทิ้งไปครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มนิดนึง อันนี้ไม่เคยชำนะครับ ของใบเอ ม่วงเจริญ ผมไม่เคยชำ ผมชำพวกเข็มพวก บ๊วยน้ำ ชำอย่างอื่นนะครับ ก็ติดอยู่นะครับ แล้วก็น้ำที่แช่ครับ แล้วก็ลวกถุงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เรียบร้อยไปครับในส่วนของม่วงเจริญ อันนี้เดี๋ยวก็ไปรดน้ำครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ